เมื่อได้รับโจทย์จากพี่ๆในสโมสรให้แต่งรถลายสโมสร 11MM สโมสรของพวกเราจะได้มีรถสวยๆไปแข่งในรายการทัวร์นาเมนต์กันบ้าง งานนี้มีแบบอย่างมาให้ด้วย พร้อมกับ request เพิ่มเติมนิดหน่อย ขอเปลี่ยนตรงกลางเป็นคำว่า Society และเปลี่ยนจากเลข 991 เป็น 11MM การแต่งลายรถครั้งนี้จะออกมาหน้าตาเป็นยังไง พวกเราไปดูขั้นตอนกันเลยค่ะ เรามาเริ่มจากคำว่า Society กันก่อนเลยนะคะทุกคน เพราะว่าคำนี้น่าจะใช้ layer เยอะที่สุดแล้ว โดยถ้าเราดูจากแบบเนี่ยฟอนต์ครั้งนี้ก็จะมีลักษณะบางๆเลยค่ะ เราก็จะพยายามทำให้ตัวฟอนต์เนี่ยมีความบางคล้ายกับต้นแบบเลยเนาะ ก็เริ่มจากตัว S กันก่อนเลย จะทำเป็นแบบเหลี่ยมๆนะคะ จะได้ประหยัด layer ขึ้นบ้าง ตรงกลางก็จะพยายามใช้สี่เหลี่ยมสีแดงในการทำนะ ไม่อยากใช้ item เส้นค่ะ เพราะมันจะเปลือง layer มากเกินไป คำนี้ไม่ยาวมากค่ะ คิดว่าน่าจะพอทำด้วยวิธีนี้ได้อยู่ ต่อมาก็จะทำตัว O กันเลย ก็ง่ายสุดๆ ก็ก๊อปสี่เหลี่ยมสีขาวมาได้เลยค่ะ ต่อมาก็เติมสี่เหลี่ยมสีแดงเข้าไปข้างในอีกชั้นหนึ่งแค่นั้นเอง ตัว C ก็คล้ายกันแค่ขยายสีแดงขึ้นหน่อย ให้มันปิดขอบด้านขวาด้วยนะคะ แต่ว่าในครั้งนี้ป๊อปก็จะยืดยาวขึ้นอีกให้มันปิดไปถึงตัว I เลยนะคะทุกคน จะได้ประหยัด layer ในการทำตัว I ไปด้วยนิดนึงเนาะ การแต่งลายครั้งนี้ใช้ตัวอักษรค่อนข้างเยอะเลยค่ะ มีหลายจุดที่เป็นลวดลายตัวอักษร ดังนั้นก็อาจจะต้องใช้ layer เยอะหน่อย ตรงไหนประหยัดได้ก็ประหยัดเอาไว้ก่อนแล้วกัน ในส่วนของแต้มจุดด้านบนนี้ ถ้าพวกเราใช้วงกลม ถึงแม้ว่าเราจะย่อให้มันเล็กแล้วก็ยังคงใหญ่เกินไปอยู่ดีค่ะ ดังนั้นเราก็จะเลือกใช้เป็นดอกจิกแบบนี้ จากนั้นก็จะทำการยืดสี่เหลี่ยมสีแดงขึ้นมาให้มันปิดทับส่วนที่เหลือด้วยนะคะทุกคน เพียงเท่านี้เราก็จะได้วงกลมขนาดเล็กกันแล้ว และสำหรับตัวต่อมาก็คือตัว E ค่ะ แต่เนื่องจากตอนนี้พวกเรากำลังทำตัวอักษรพิมพ์เล็กกันอยู่ ดังนั้นก็เลยมีความจำเป็นค่ะที่เราจะต้องทำตัว E ให้มันมีความโค้งเนาะ ป๊อปก็จะเติมสี่เหลี่ยมเข้าไปตรงกลาง จากนั้นบริเวณปลายๆก็จะเติมวงกลมเข้าไปแบบนี้นะคะ ทั้งชั้นในแล้วก็ชั้นนอกเลย จากนั้นก็จะเติมไอเทมเส้นๆสีขาวแบบนี้เข้าไปค่ะ สลับฝั่ง2ชิ้นแล้วก็นำมาซ้อนกัน ปิดท้ายด้วยการเติมสามเหลี่ยมสีแดงเข้าไปตรงนี้ เพียงเท่านี้ก็จะได้ตัว E เล็กกันแล้วค่ะ ในส่วนของตัว T ก็ทำง่ายๆ แต่ก็อาจจะต้องเทียบไซส์นิดนึง ให้มันมีความสูงเลยตัว I ขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็วางสีขาวเข้าไปแล้วก็ทับด้วยสีแดงเลยค่ะ จากนั้นก็เติมไส้ด้วยไอเทมเส้นแบบนี้เลย แต่ว่าตอนแรกก็ดูเหมือนป๊อปจะเว้นแคบไปหน่อยเนาะ เราควรที่จะให้ปลายของเส้นเนี่ยเว้นเท่ากับเพื่อนๆนะคะ ดังนั้นก็จะทำการขยับตัวอักษรทั้งหมดออกมาทางขวากันนิดนึงเนาะ และแล้วตอนนี้ก็ถึงตัวอักษรตัวสุดท้ายกันแล้วค่ะ ก็คือตัว Y นั่นเอง แต่เนื่องจากตัว Y เนี้ยมันเป็นพิมพ์เล็ก ดังนั้นก็จะต้องมีหางห้อยด้านล่างกันนิดนึงด้วย ป๊อปคิดว่าถ้าเราทำคล้ายๆกับตัว U เป็นเส้นโค้งหน่อยๆแบบนี้น่าจะดูสวยมนกว่านะ หากใช้สามเหลี่ยมในการทำอาจจะดูแหลมมากเกินไปค่ะ เราก็จะเริ่มจากการทำตัว U แบบนี้เลย ใช้สี่เหลี่ยมข้างบนจากนั้นด้านล่างก็จะเติมวงกลมเข้าไปนะคะ ทั้งสีแดงแล้วก็สีขาวเลย และส่วนหางก็ทำคล้ายกันเลยค่ะ ใช้วงกลมในการทำเหมือนกันเลยเนาะ และด้วยวิธีแบบนี้ตอนนี้พวกเราก็ได้ฟอนต์ที่มีความบางคล้ายกับในต้นแบบแล้วค่ะ ต่อมาพวกเราก็จะมาทำเลข 11mm กัน ก็เริ่มจากการวางกระดาษสีขาวใหญ่ๆกันก่อนเลยค่ะทุกคน ในส่วนของเลข 11 นั้นอาจจะวิธีการทำแปลกสักหน่อยนะคะ ป๊อปจะเริ่มจากการวางสีดำเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ใช้สีขาวในการปิดตรงกลางค่ะ เพื่อประหยัด layer ขึ้นนิดนึงเนาะ จากนั้นก็จะใช้หัวลูกศร เติมเส้นเฉียงๆด้านบน เก็บงานกันนิดหน่อย เพียงเท่านี้เราก็จะได้เลข1กันแล้ว แต่ว่าเลข1ที่ทำในครั้งนี้ก็อาจจะดูบางไปสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวภายหลังป๊อปจะมีการปรับแก้ด้วยให้มีความหนาขึ้น แต่วิธีการทำก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ซึ่งในคลิปส่วนที่ป๊อปได้มีการแก้ไขนั้นน่ะ บังเอิญไม่ได้อัดเอาไว้เนาะ ก็เลยไม่ได้นำมาใส่ไว้ในคลิปนี้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัว M ก็ง่ายมากเลยค่ะทุกคน เพียงแค่เราวางสี่เหลี่ยมสีดำเข้าไป จากนั้นก็เติมสามเหลี่ยมสีขาวเข้าไปแบบนี้ ด้านล่างจะใช้เป็นแบบตั้งฉากนะคะ ส่วนด้านบนก็ใช้เป็นสามเหลี่ยมธรรมดาเลย เพียงเท่านี้พวกเราก็จะได้ตัว M กันแล้ว ในส่วนที่เหลือก็จะเป็นการตกแต่งป้ายเล็กๆน้อยๆกันค่ะ ให้มีความสวยงามมากขึ้น แต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวเส้นเฉียงๆด้านล่างอ่ะป๊อปจะลบทิ้งนะคะทุกคน ไม่ได้นำมาใช้ในการแต่งลายรถคันนี้นะ ต่อมาพวกเราก็จะมาทำป้าย Pirelli กัน ซึ่งป๊อปก็จะเริ่มจากการทำตัวอักษรเล็กๆข้างล่างก่อนนะคะ เดี๋ยว P ใหญ่เราค่อยมาทำกันทีหลังสุดเลย ในส่วนของการทำนั้นก็จะใช้ไอเทมเส้นบ้างสลับกับไอเทมสี่เหลี่ยมบ้างนะคะทุกคน อันไหนที่มันเป็นเส้นตรงธรรมดาก็จะใช้ไอเทมเส้นแทนค่ะ แต่ว่าในการทำครั้งนี้อันไหนที่ใช้ไอเทมเส้นก็จะไม่นำ2อันมาสลับฝั่งซ้อนกันนะคะ เพราะว่าป้ายนี้มันเล็กมากๆเลยค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะทำงานละเอียดไปพอไปแปะที่รถมันก็เล็กมากจนคนไม่สังเกตกันเลย ละเอียดเกินไปก็จะสิ้นเปลือง layer ไปเปล่าๆเนาะ ในส่วนของตัว E ก็จะเริ่มจากการวางสี่เหลี่ยมสีแดงก่อน แล้วก็เติมเส้นสีเหลืองเข้าไปค่ะ จากนั้นก็เกลาทรงกันนิดนึง เติมสี่เหลี่ยมสีเหลืองที่ด้านขวานะคะ เพื่อให้ได้ตัว E ขนาดที่พวกเราต้องการ ต่อมาก็เป็นตัว L จริงๆก็มีวิธีการทำหลายแบบเลยค่ะ ตัวนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ แต่ว่าป๊อปก็จะเริ่มจากการวางสีแดงเข้าไปแบบนี้ก่อน แล้วก็เติมสีเหลืองนะคะ เส้นสีแดงข้างล่างก็จะให้ยาวๆหน่อย เพราะจะใช้สำหรับตัว L 2 อันเลย จากนั้นก็จะทำการเติมหางให้ตัว L ด้านหลัง แล้วก็เติมเส้นสีเหลืองอีกอันนึงแบ่งขั้นตัว L ระหว่าง2ตัวนี้ด้วยค่ะ และตอนนี้การทำตัวอักษรเล็กๆก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาเราก็จะมาทำการปูพื้นสีเหลืองด้านหลังกัน แล้วก็จะเริ่มทำตัว P กันเลย ตัว P ก็เริ่มจากการวางสี่เหลี่ยมสีแดงเข้าไปก่อนเลยค่ะ อันใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ จากนั้นก็จะใช้สี่เหลี่ยมสีเหลืองอีกชิ้นหนึ่งที่เล็กกว่า ปิดให้เหลือแค่ด้านบนแบบนี้เนาะ แล้วก็เติมเส้นสีเหลืองเข้าไป เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่พวกเราจะมาแต่งที่หน้ารถกันแล้ว โดยรถที่ป๊อปนำมาไว้ในคลิปครั้งนี้ก็คือชีลอนนะคะทุกคน แต่ว่าจริงๆแล้วป๊อปแต่งรถลายนี้กับหลายคันเลยค่ะ ไว้จะนำภาพมาแปะให้ดูที่ท้ายคลิปนะ ว่าจะมีคันไหนบ้างหน้าตาเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้พวกเราก็จะเริ่มจากการแปะสติกเกอร์ที่พวกเราทำกันไว้ก่อนเลย ก็คือ 11mm Society แล้วก็ป้าย Pirelli เลยค่ะ คันนี้แปะป้ายไว้ที่ด้านล่างแล้วกัน เพราะว่าด้านหน้าไม่ค่อยมีพื้นที่เท่าไหร่ จากนั้นก็จะมาเริ่มแต่งสีที่ตัวรถกันค่ะ ซึ่งคันนี้ก็แต่งยากนิดนึงเหมือนกันนะคะทุกคน เพราะว่าชีลอนมันจะมีส่วนโค้งๆด้วย มันไม่เหมือนกับรูปต้นฉบับเนาะ ป๊อปก็กะว่า 2 เฉดแรกก็จะให้อยู่ด้านในแบบนี้ค่ะ ส่วนสีเหลืองเดี๋ยวเราจะนำมาไว้ด้านหลังกันนะ เป็นทรงโค้งๆแบบนี้แล้วกัน จะได้ดูรับไปกับรูปทรงของรถนะคะ ด้านหลังก็จะเติมแฉกแหลมๆเข้าไปนิดนึง เช่นเดียวกับด้านล่างของรถเลยค่ะ ชีลอนนะพื้นที่รถเยอะมากเลยค่ะทุกคน มันก็เลยมีพื้นที่สีแดงเยอะ ลายก็เลยอาจจะดูเรียบๆสักหน่อยนะคะ ในส่วนของด้านหน้านั้นก็กะว่าด้านหนึ่งจะแปะคำว่า 11mm ส่วนอีกด้านหนึ่งจะทำเป็นรูปธงชาติไทยเลย แบบนี้ก็เท่สุดๆ แล้วก็เติมแฉกสามเหลี่ยมเข้าไปแบบนี้ที่ด้านข้าง ที่หน้ารถจะได้ดูมีลวดลายอะไรขึ้นบ้างเนาะ ซึ่งการออกแบบทั้งหมดนี้ป๊อปก็ไม่ได้ทำคนเดียวนะคะทุกคน มีนัดร่วมออกแบบด้วย แล้วไหนจะพี่ๆในสโมสรคนอื่นๆที่ช่วยหาต้นแบบรถแล้วก็บรีฟงานมาให้อีก ดังนั้นลายรถคันนี้เกิดขึ้นมาได้เพราะว่าชาว 11mm ทุกคนเลยนะคะ และเมื่อแต่งเสร็จเรียบร้อยชีลอนของพวกเราก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะทุกคน และสำหรับใครที่สนใจรถลายนี้ก็สามารถกรอกโค้ดตามนี้ได้เลยนะคะ นอกจากชีลอนแล้วป๊อปก็ยังมีแต่งลายนี้กับรถอีก 2 รุ่นด้วย จะมีคันไหนกันบ้างพวกเราไปดูกันเลยค่ะ การแต่งลายรถวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อย ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ดูกันมาจนถึงตรงนี้ ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ในวันนี้ป๊อปต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ